ณใจกลางดินแดนรกร้างต้องห้าม มีโครงสร้างเหล็กขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอย่างเงียบงัน มันคืออนุสรณ์สถานแห่งความผิดพลาด และเป็นปราการด่านสุดท้ายที่คอยปกป้องโลกของเราเอาไว้
โครงสร้างขนาดมหึมาหลังนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสิ่งกักเก็บภัยปลอดภัยแห่งใหม่ครับ มันยืนหยัดอยู่ตรงนั้นด้วยภารกิจเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือการปกป้องโลก จากมรดกสุดอันตรายที่ยังคงหลับไหลอยู่ภายใต้มัน
สิ่งปลูกสร้างนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกักขังบางสิ่งที่มองไม่เห็น ทว่ามีอันตรายถึงชีวิต คำถามก็คือ อะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้โดมเหล็กหลังนี้
เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องสร้างเจ้ายักษ์ใหญ่หลังนี้ขึ้นมา เราคงต้องย้อนเวลากลับไป ในคืนแห่งโชคชะตาคืนหนึ่ง คืนที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล
มันเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หนึ่งเก้าแปดหก ครับ ความผิดพลาดระหว่างการทดสอบระบบความปลอดภัย ได้นำไปสู่การระเบิดของเตาปฏิกรณ์หมายเลข สี่ ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล ตอนแรกเนี่ยทางการโซเวียตพยายามจะปิดข่าว แต่ว่ากลุ่มกัมมันตรังสีมรณะพวกนี้มันไม่รู้จักพรมแดนประเทศหรอกครับ แค่ สอง วันให้หลัง สวีเดนซึ่งอยู่ห่างออกไปเป็นพันกิโลเมตร ตรวจพบรังสีในปริมาณมหาศาล และในที่สุดโลกทั้งใบก็ได้รู้ความจริง
แรงระเบิดมันรุนแรงมากซะจนฉีกแกนปฏิกรณ์ให้เปิดออกสู่ท้องฟ้า ปลดปล่อยอนุภาคกัมมันตรังสีที่เทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมา หลายร้อยลูก ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ กลายเป็นหายนะที่ส่งผลกระทบไปทั่วทั้งทวีปยุโรป
และในซากปรักหักพังที่ถูกทำลายลงนั่นเอง หายนะได้ก่อกำเนิดอสูรกายขึ้นมา มันคือมวลสารหลอมเหลวร้อนจัดที่ถูกเรียกว่าเท้าช้าง ซึ่งไหลทะลุพื้นคอนกรีตลงไปเบื้องล่าง มันคือแก่นแท้ของหายนะที่สามารถจับต้องได้ และอันตรายอย่างที่สุด
ในช่วงแรกที่ถูกค้นพบนะครับ เจ้าเท้าช้างนี่แผ่รังสีออกมาสูงถึง หมื่น หมื่น เรนเกนต่อชั่วโมง เพื่อเห็นภาพนะครับ ปริมาณรังสีระดับนี้สามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้ในเวลาไม่ถึง สาม นาที
เมื่อความรุนแรงของหายนะมันปรากฏชัดเจนแล้ว ภารกิจที่เร่งด่วนที่สุดในตอนนั้น ก็คือการปิดผนึกบาดแผลที่เปิดอ้าซ่าของโลกใบนี้ ก่อนที่มันจะฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่าที่เป็นอยู่
ด้วยความกล้าหาญและเสียสละของเหล่าผู้คนนับแสน โครงสร้างที่เรียกว่าซาโคฟาคัส หรือที่แปลว่าโลงศพหิน ก็ถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบในเวลาแค่ สองร้อยหก วัน เพื่อเป็นเกราะกำบังชั่วคราว แต่ลึกๆแล้ว ทุกคนรู้ดีว่านี่เป็นเพียงการซื้อเวลาเท่านั้น
พอเวลาผ่านไป เจ้าซาโคฟากัสก็เริ่มผุพังเสี่ยงต่อการถล่ม ซึ่งถ้ามันถล่มลงมา ฝุ่นกัมมันตรังสีก็จะถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง มนุษยชาติเลยต้องร่วมมือกันอีกครั้ง เพื่อสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งและยั่งยืนกว่า นั่นก็คือสิ่งกักเก็บภัยปลอดภัยแห่งใหม่ ที่ถูกออกแบบมาให้อยู่ได้นานถึง ร้อย ปี และที่สำคัญที่สุดคือ มันเอื้อให้คนรุ่นหลังสามารถเข้าไปรื้อถอนซากปฏิกรณ์จากข้างในได้ในอนาคต
การจะสร้างโครงสร้างขนาดยักษ์เพื่อครอบทับหนึ่งในพื้นที่ที่อันตรายที่สุดบนโลก ไม่ใช่แค่เรื่องท้าทายธรรมดานะครับ แต่มันคือภารกิจทางวิศวกรรมที่บอกได้เลยว่า ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
โครงการนี้เป็นข้อพิสูจน์ถึงความร่วมมือของมนุษยชาติอย่างแท้จริงเลยครับ มีทั้งวิศวกรจากฝรั่งเศสเป็นคนออกแบบ ชิ้นส่วนต่างๆ ผลิตในอิตาลี เครนยักษ์มาจากอเมริกา แล้วก็มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญจากอีกหลายสิบประเทศ ต่างมารวมพลังกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือความปลอดภัยของโลก
แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งที่สุดเลยก็คือวิธีการก่อสร้างของมันนี่แหละครับ เพื่อปกป้องคนงานนับพันจากรังสีมหาศาล เขาไม่ได้สร้างมันครอบทับลงไปตรงๆนะครับ แต่เขาไปสร้างโครงสร้างเหล็กมหึมาทั้งหลังเนี่ยในพื้นที่ปลอดภัยที่ห่างออกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร แล้วพอสร้างเสร็จสมบูรณ์ก็ใช้ระบบไฮดรอลิกค่อยๆ เลื่อนมันอย่างช้าๆ เข้าไปครอบทับซากเตาปฏิกรณ์เดิม จนกลายเป็นโครงสร้างเคลื่อนที่บนบกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกไปเลย
สิ่งกักเก็บใหม่ได้มอบความปลอดภัยที่ประเมินค่าไม่ได้ให้กับโลกใบนี้ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า สันติภาพที่ได้มาอย่างยากลำบากนี้ กลับต้องมาเผชิญหน้ากับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน
หลังจากที่มันถูกติดตั้งสำเร็จในปี สองพันสิบหก ภารกิจเฝ้าระวังระยะยาว หนึ่งร้อย ปี ก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่าภัยคุกคามครั้งใหม่ จะไม่ได้มาจากภายใน แต่กลับมาจากภายนอก
จากเหตุการณ์ความขัดแย้งในภูมิภาค การโจมตีด้วยโดรนได้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อโครงสร้าง จนทำให้ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศต้องออกประกาศที่น่ากังวลออกมาว่า กรอบป้องกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ได้สูญเสียหน้าที่ด้านความปลอดภัยหลัก รวมถึงความสามารถในการกักเก็บไปแล้ว
เรื่องราวของเชอร์โนบิลมันไม่ได้จบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ แต่มันได้กลายเป็นมรดก เป็นภาระความรับผิดชอบที่ถูกส่งต่อกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่า ให้ต้องเฝ้าระวังกันอย่างไม่สิ้นสุด
ถึงแม้ว่าสิ่งกักเก็บใหม่นี้จะถูกสร้างขึ้นมาให้คงอยู่ได้ถึงหนึ่งศตวรรษ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถาวรอยู่ดีครับ มันเป็นเพียงการซื้อเวลา และส่งต่อความรับผิดชอบนี้ไปให้ลูกหลานของเราในอนาคต
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่ยังคงไร้ซึ่งคำตอบ เมื่อเวลา หนึ่งร้อย ปีสิ้นสุดลง คนในยุคหน้าจะมีเทคโนโลยีและสติปัญญาเพียงพอที่จะจัดการกับมรดกอันตรายชิ้นนี้ได้อย่างถาวรหรือไม่ นี่คือบททดสอบที่ยาวนานที่สุดบทหนึ่งของมวลมนุษยชาติครับ